สวัสดีค่ะ พบกับรายการเก็บมาเล่าเอามาคุยประจำวันจันทร์ที่ 27 กันยายน 2564 ค่ะ วันนี้เห็นฝนอยู่คนเดียวเพราะว่าพี่ปอกแปกและพี่บิวตี้ไม่ว่างทั้งคู่เลยค่ะ ก็เลยต้องอยู่คนเดียวแอบจะเหงาๆไปนิดนึงอ่ะเรามาเริ่มกันที่ประเด็นโควิดวันนี้ดีกว่า ยอดโควิดวันนี้ ยอดผู้ติดเชื้อวันนี้ค่ะ เพิ่มขึ้นถึง 12,888 ราย และยอดผู้เสียชีวิตถึง 101 รายค่ะ ก็ยอดมันก็คือยังถือว่ายัง ไม่นิ่งอะค่ะ เพราะว่ามันก็ยังแบบขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงแล้วอีกอย่างมันก็ยังอยู่ในหลักหมื่นด้วย ก็คือยังไม่ลงไปแตะพันเลย ตั้งแต่ล็อกดาวน์มาใช่ค่ะอ่ะวันนี้ไม่พูดเยอะแล้วเราเข้ากันที่ประเด็นแรกเลย เพราะว่าวันนี้พี่ทั้งสองคนไม่อยู่อยู่คนเดียวเข้าประเด็นเลยดีกว่าค่ะค่ะมาที่ประเด็นนี้ค่ะ สุดทึ่งทำเอาชาวบ้านหลอนหนัก เมื่อพบโลงเย็นลอยมาอยู่กลางทุ่งนาหลังน้ำท่วมโลงเย็นก็คือโลงศพอะค่ะ <laughs> ฟังไม่ผิดนะ ล่าสุดวันนี้ก็คือ 26 กันยายน 2564 มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งที่มีชื่อว่าอำนาจเผือกโคกสูงได้โพสต์รูปภาพโลงเย็นที่คลุมด้วยผ้าสีแดง วางอยู่กลางทุ่งนา ซึ่งคาดว่าถูกกระแสน้ำพัดมาอยู่กลางทุ่งนา ผ่าน Facebook ส่วนตัวของตนโดยได้ระบุข้อความไว้ว่า พบแล้วครับโลงเย็นวัดบ้านดงตะเคียน พัดมากับน้ำป่าอยู่กับทุ่งนาป่าข้าวบ้านผมครับกำลังรอผู้ช่วยสะอ้านประสานงานมาเอาไปเก็บรักษาต่อไปครับ โดย Facebook คุณอำนาจเนี่ยค่ะ ก็คือก็ได้โพสต์ภาพตัวเองนะถ่ายรูปเซลฟี่กับโลงเย็นที่อยู่ดีๆก็มาโผล่อยู่กลางทุ่งนาของตน ซึ่งมันก็เป็นเรื่องราวที่แปลกนะจริงๆ โดยเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยค่ะ เกิดขึ้นที่เขตอำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ ผลมาจากน้ำท่วมฉับพลัน จึงทำให้โรงเย็นของวัดดงตะเคียนตำบลบ่อรังอำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ถูกกระแสน้ำพัดหายออกมาจากวัด ซึ่งทางวัดก็ไม่ทราบว่าโรงเย็นถูกน้ำพัดหายไปตั้งแต่ตอนไหน ทราบอีกทีคือโรงเย็นหายไปจากวัดแล้วจนกระทั่งมีชาวบ้านพบว่าโรงเย็นอยู่กลางทุ่งนา จึงได้ประสานงานไปยังวัดดงตะเคียนค่ะ แล้วก็ให้ทางวัดกลับมารับโรงเย็นกลับไป ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องราวที่แปลกมากเอาจริงๆถ้าเป็นเราอย่างเงี้ยถ้าเป็นเราอยู่ดีๆอยู่บ้านมาเปิดมาเอ้าโรงอยู่ดีๆมาอยู่กลางทุ่งนาบ้านเรามันก็คงรู้สึกว่าเอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่ามีใครทำของใส่เราไหมหรือว่าอะไรยังไงหรือว่าเราเจอผีถ้าเป็นฝนนะคะก็จะคิดไปไกลมากเพราะว่าเป็นคนกลัวแล้วก็เชื่อในเรื่องอะไรแบบนี้มากแล้วคืออยู่ดีๆลงมาอยู่กลางทุ่งนาบ้านเรามันก็เป็นเรื่องแปลกแล้วก็ชวนเอาหลอนนะขนลุกนะเนี่ยอ่านข่าวไปยังขนลุกไปเลยเนี่ยยังคิดเลยว่าถ้าเป็นเราที่อยู่ตรงนั้นจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยจะมีสติติดต่อวัดไหมอะไรอย่างเงี้ยมันก็น่ากลัวนะถ้าพูดถึงได้เห็นจากภาพเนาะที่เราจะขึ้นอินเสิร์ตให้ก็คือมันก็น่ากลัว มันก็หลอนคือ <laughs> ก็ถือว่ามันก็เป็นเรื่องราวที่ตลกไหมมันก็ตลกค่ะมันก็เห็นแล้วมันก็อมยิ้มดีว่าทางวัดก็ยังไม่ทราบเหมือนกันว่ามันมาว่าหายไปไหนอะไรอย่าง คือมันก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ตลกแล้วก็ปนขำไปด้วย เนี่ยถ้าสมมติว่าผู้รับชมเนี่ยมีใครที่มีประสบการณ์ด้านนี้หรือว่าเคยพบเจอเรื่องราวอะไรแบบนี้หรือว่ามีหลอนกว่านี้ก็เข้ามาแชร์กันได้นะผมอยากคุยด้วยไม่ใช่แค่พี่ฝนไม่ใช่แค่ฝนนะเพราะก็จะมีพี่ปกแป๊กแล้วก็พี่บิวอะไรอย่างนี้จะแบบอยากคุยเรื่องอะไรแบบนี้อยู่ <laughs> เดี๋ยวอาจจะทำรายการใหม่ขึ้นมา วันนี้เห็นอยู่คนเดียวอาจจะพูดน้อยหรือว่าพูดมากกว่าปกติเพราะว่าพูดคนเดียว <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ปอกแป๊กก็กลับมาแล้วก็จะเจอพี่ปอกแป๊กกับฝนฝนหรือพี่ปอกแป๊กคนเดียวหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องมาคอยดูคอยรับชมกันสำหรับเรื่องนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณเจ้าของเรื่องค่ะคุณอำนาจเผือกโคกสูงขอบคุณมากๆค่ะที่มาแชร์เรื่องราวที่ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ตลกแล้วก็อาจจะหลอนไปนิดนึงแต่ก็ยังถือว่าเป็น Made My Day สำหรับใครที่อ่านแล้วรู้สึกว่าขำอะไรหน่อยอย่างนี้ประมาณนี้ค่ะขอบคุณมากนะคะและเมื่อโพสต์นี้ค่ะถูกเผยแพร่ลงในโลกโซเชียลโดยความบังเอิญที่ตลกปนหลอนในครั้งนี้จึงทำให้ชาวเน็ตให้ความสนใจกันเป็นอย่างมากและแห่กดไลค์คอมเมนต์และแชร์กันอย่างล้นหลามซึ่งมันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่แบบอยากแชร์เนาะเป็นเราเราก็อยากแชร์ว่ามันเป็นเรื่องแปลกใหม่มากเลยนะค่ะสำหรับวันนี้ค่ะรายการเก็บมาเล่าไปคุยก็คงต้องลาไปก่อนเพราะว่าวันนี้อาจจะคุยน้อยเพราะอยู่คนเดียวอาจจะไม่มีใครมาตบมุกโบ๊ะบะกันก็เลยแบบจะคุยน้อยไปนิดนึง พรุ่งนี้เดี๋ยวเขาก็กลับมาแล้วพี่แป๊กก็รอติดตามกันได้นะคะค่ะวันนี้ต้องลาไปก่อนอย่าลืมนะคะติดตามรับชมรายการเก็บมาเล่าเอามาคุยได้ในเวลา 19 นาฬิกาผ่านช่องทาง PPNewsOnline ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ